วันนี้มารับงานคู่กันครับเป็นไง
ค่ะ
ครับ
ฮะเต๋อ
เป็นไงบ้าง
ก็ดีครับ
น่า
<laughs> ปกติไม่ค่อยได้ทำงานด้วยกันเท่าไหร่วันนี้ก็แบบเหมือนเป็นงานแรกๆที่มาทำด้วยกันก็สนุกดีครับ
เออ ค่ะ นานๆมาเจอกันทียังไงคะเกรงเขินอะไรยังไงไหม
จริงๆก็มีเจอกันอยู่แล้วนะครับ เจอกันบ้างอยู่แล้ว แต่ว่านี่เป็นครั้งแรกที่แบบเหมือนเจอในลักษณะของการทำงานร้องเพลงครับ
ไม่ต้องตัดสินใจ
ครับผม
แบบเจอกันแบบออกสื่อ
นานเลยใช่ไหมครับคือพร้อมที่จะรับเลย
อะไรนะครับ จริงๆรับอยู่แล้วนะครับ ก็คือมันก็เราก็สามารถแยกได้อยู่แล้วมันก็เป็นเรื่องงานนะครับ
ก็คืองานอะเนาะ
พอมี moment หวานๆบนเวทีเมื่อกี้
เออรู้สึกเขินไหมคะ
รู้สึกไงบ้างคะ
บ้านอะไรไหม
moment บนเวที
ก็เขินนิดๆเหมือนกัน <laughs> ครับ
เหมือนแบบ
มีบ้าง
พี่รู้สึกไงบ้างคะ
พี่พี รู้สึกไงบ้าง
พี
ดีค่ะพี่เต๋อร้องเพลงเพราะค่ะ ก็เหมือนให้กำลังใจตั้งแต่แบบอยู่ข้างหลังเวทีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เหมือนแฟนๆหลายคนก็กรี๊ดกันเมื่อกี้เห็น
ค่ะ เออ
moment นั้นอยากให้
ครับ <laughs>
มันมีแบบแอบตะขิดตะขวงใจนิดนึงไหมคะแบบจะต้องแบบมา แสดงแบบ moment หวานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ไม่นะครับผมจะ ตอนแรกจะเครียดเรื่องร้องเพลงมากกว่าอะไรเงี้ยครับแต่ว่าคือแบบ เรารับรู้อยู่แล้วว่ายังไงแบบเหมือนแบบ
ไม่ไปอ่ะ
ทำงานด้วยกันอะไรก็เป็นแบบเป็นกำลังใจให้กันอยู่แล้วอะไรเงี้ย
มี moment แบบที่ความรู้สึกเก่าๆกลับมาบ้างไหมครับ
โอ้ยมันไม่ได้มีเวลาไปคิดอะไรขนาดนั้นก็ผมก็จะคิดอยู่ว่าพยายามร้องเพลงให้ดีให้แบบให้ถูกคีย์อะไรเงี้ยแล้วก็พอตอนน้องพี่ออกมาก็แบบเราก็มีแบบเหมือนแบบ ตามบทบาทก็ต้องไปควงขึ้นมาบนเวทีมอบดอกไม้ให้อะไรเงี้ยก็ตามที่เขาวางไว้ในสคริปต์อะไรเงี้ยครับ
แล้วมีการ
แล้วพี่นะคะพี่ก็เหมือนจะแบบเกรงกว่าพี่เต๋อหน่อยไหมอะ
อืมก็ไม่นะคะก็โอเคเวลาทำงานก็จะค่อนข้างมีความตื่นเต้นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่อันนี้ก็ดีค่ะเหมือนมีแบบเพื่อนแบบ คนที่คุ้นเคยมาทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ได้มีการคุยถึงความสัมพันธ์ไหมครับว่าตอนนี้แบบเป็นยังไงการปรับจูนอะไรกันมากขึ้นไหมครับ
ก็เป็นอย่างเงี้ยแหละครับ คือจริงๆไม่ได้คุยว่าจะเป็นยังไงอะไรยังไงเลย ก็รู้สึกว่าณปัจจุบันมันโอเคมากอะไรเงี้ยครับ แล้วก็คุยกันก็เกือบทุกเรื่องอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีปัญหาอะไรก็คุยกันอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าสถานะเราก็ไม่ได้ไปกำหนดมันว่าเราจะต้องเป็นยังไงอะไรยังไง
แต่เราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าออกงานคู่กันคนอาจจะแบบต้องจับตามองอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับเอามากันเพียบเลยเนี่ย
เออ
<laughs> ครับก็รู้อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
โอกาส return นี่ยังมีอยู่หรือปิดตายแล้วฮะ
อืม
ไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลยครับครับผม
เพราะทุกครั้งที่ออกงานเนี่ยนักข่าวจะถามเรื่องโอกาส return ทุกครั้งนี่กลายเป็นว่ากดดันเราทั้งคู่ไหมอะ
เริ่มกดดันทีนี้แล้วตอนเนี้ย <laughs> ก็จริงๆก็คือแบบปล่อยเป็นธรรมชาติดีกว่าครับ
<laughs>
คือทุกวันนี้ผมรู้สึกว่า เราสองคนก็คุยกันว่าเราก็มีความสุขกับแบบกับณปัจจุบันนี้อะไรเงี้ยก็รู้สึกดีแล้วก็ไม่ได้คิดที่จะไปเปลี่ยนแปลงอะไรมันตอนนี้อะไรเงี้ย
ไม่อยากกลับไปเป็นแบบเดิมเหรอคะ หวานๆเหมือนเดิม
ก็ยังไม่ได้คิดเรื่องนั้น
คือเป็นคู่หนึ่งที่คนคาดหวังที่อยากจะให้กลับไปเหมือนเดิมอย่างมากๆเลยอย่างเงี้ย
ครับ
เออส่วนตัวเรานี่รู้สึกขนาดเป็นการกดดันคู่ตัวเองไหมอะฮะ
จริงๆไม่กดดันนะครับเพราะว่าคือการที่เขาอยากให้กลับมาคบกันหรือว่าอะไรกันก็ถ้ามองในแง่ดีคือว่าเขาก็แบบเหมือนแบบชื่นชอบเราสองคนอะไรเงี้ยว่าเออเขาก็รักทั้งผมรักทั้งน้องพีคอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกดีใจในแง่นี้แต่ว่าคือจริงๆเรื่องการจะกลับมาหรือไม่กลับมาอะไรมันก็เป็นสิ่งที่เราต้องคุยกันเองอะครับมันก็
อืม
ไม่ได้เอาพวก อะไรต่างๆมากดดันตัวเองอะไรเท่าไหร่ครับ
แต่ว่าตอนนี้เป็นแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างที่บอกว่าเป็นแบบนี้นี่คือเราระบุสถานะเป็นแบบยังไงคะพี่น้อง
ใช่ครับก็เป็นน่าจะเป็นพี่น้อง
เป็นห่วงเป็นใยกันเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
พอมีคนเชียร์เยอะๆมันพอมีลุ้นบ้างไหมคะพี่
อืมพี่ว่า
เหมือนโดนโยนมาใส่
ให้พี่ตอบ
ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็คืออย่างที่บอกว่าไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เท่าไหร่ครับไม่ได้คิดเรื่องนี้เท่าไหร่ครับ
เห็นว่าเขากอด
จริงๆแล้ววิธีการดู
อ่า
วิธีการดูแลกันระหว่างตอนช่วงนี้ที่เป็นพี่น้องกันกับตอนก่อนหน้านี้มันแตกต่างกันไหมคะ
จริงๆก็แตกต่างบ้างเหมือนกันนะครับมันก็เหมือนจากเดิมที่เราจะต้องเจอกันบ่อยๆต้องไปนู่นไปนี่ด้วยกันบ่อยๆก็อาจจะแบบเหมือนก็กลายเป็นว่าแบบเหมือนมีการโทรหากันอะไรกันอย่างนี้อยู่แล้วแต่ว่าด้วยว่าเรายังทำธุรกิจด้วยกันครับเราเปิดร้านขนมด้วยกันมันก็เลยต้องมีการเจอกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้ว ก็ถามสารทุกข์สุขดิบกันอะไรเป็นเรื่องปกติครับเพราะว่ายังไงก็ห่วงใยกันนะครับอยู่แล้ว
ความรู้สึกพีคอะคะเป็นยังไงบ้างพี่เต๋อตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็รู้สึกดีปกติอะค่ะก็ยังเป็นคนที่แบบเหมือนมีอะไรแล้วก็แบบนึกถึงตลอดอยู่แล้วแล้วก็แบบเหมือนถ้าเขามีความสุขเราก็เหมือนแบบก็มีความสุขไปกับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังห่วงพี่เต๋อเรื่องอะไรบ้างไหมคะพอเวลาแบบไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้อะไรแล้ว
คือพี่เป็นคนที่เวลามีอะไรพี่พูดอยู่แล้วอะค่ะไม่ว่าสถานะเราจะเป็นแบบนี้ยังไงมีอะไรพี่ก็ยังพูดกันตรงๆอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบเรื่องสุขภาพอะไรเงี้ยปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเรื่องหัวใจล่ะคะตอนนี้ทางพีคเขาก็บอกว่ามีหนุ่มคนใหม่คุยด้วยเรื่อยๆแล้วพี่เต๋อว่ายังไงบ้างคะ
ก็จริงๆจริงๆผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับคือมันก็เป็นเรื่อง เป็นเรื่องที่อยู่นอกเหนือการควบคุมเราอะไรอย่างเงี้ยครับคือถ้าสมมติว่า มีการคุยกันอะไรในไม่ว่าจะคุยในรูปแบบไหนก็คือถ้าเขาได้คนที่ดีหรือที่แบบรักเขาแล้วก็แบบเหมือนทำให้เขามีความสุขผมก็ยินดีด้วยอยู่แล้ว
พีคมีปรึกษาหรือคุยกับพี่เต๋อไหมคะว่าแบบใครที่แบบเข้ามาคุย
เรื่องนี้ไม่ได้คุยค่ะ
ไม่น่าจะคุยกัน
<laughs> แล้วพี่เต๋อล่ะคะพี่เต๋อ
ครับ
มีคนคุยด้วยหรือยังคะ
ล่ะคะมี คุยบ้างไหมคะ
ก็มีคุยแต่ก็เป็นเพื่อนๆหมดเลยครับคือเราก็ไม่ได้มีเวลาที่จะไป ทำอะไรคือพอช่วงหลังๆผมก็เริ่มมีงานเยอะอะครับก็เริ่มแบบมาโฟกัสเรื่องงานเยอะมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ทางฝ่ายมีช่วยสกรีนให้กันไหมครับแบบว่าอย่างน้องพีคอย่างเงี้ยมีหนุ่มคุยอย่างเงี้ยพี่หนุ่มพี่เต๋อจะมีช่วยดูให้ไหมครับ
ผมไม่น่าจะไปดูให้ก็คือผมก็เชื่ออยู่แล้วว่าทุกวันนี้เขาโตแล้วเขาก็จะน่าจะรับรู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่เข้ามาดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ย
พี่เต๋อได้ทาน
มีใครปรึกษากันบ้างหรือเปล่าคะเรื่องความรัก มีการมาปรึกษากันบ้างหรือเปล่าเรื่องความรัก
ไม่ค่อยได้ปรึกษากันเท่าไหร่
พี่เต๋อได้ทานบราวนี่สูตรเต๋อยังฮะ
อะไรนะฮะ
บราวนี่สูตรพี่เต๋อได้ทานหรือยังครับ
บราวนี่เหรอครับ
มีบราวนี่
อ๋อก็ได้ทานแล้วครับ
เป็นไงฮะอร่อยไหมครับ
โอ้อร่อยมากครับอร่อย
แล้วพี่ก็ตั้งใจทำให้เราโดยเฉพาะเลยรู้สึกปลื้มไหมฮะ
คือน้องพีคเขาเป็นคนเก่งอยู่แล้วเรื่องการทำขนมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ทุกครั้งที่ได้ทานก็จะแบบมีรสชาติที่ดีอยู่แล้วผมก็แบบชอบอยู่แล้ว
พี่คะทำไมถึงคิดค้นบราวนี่สูตรของพี่เต๋อขึ้นมา
คือพี่เต๋อชอบอะคือเหมือนเราจะคุยกันอยู่แล้วว่าแบบ ทำอะไรดีแล้วแบบอยู่ดีเขาก็เหมือนแบบ อยากกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะพออยากกินพี่ก็นึกได้โอเคงั้นพี่ทำให้แค่นั้นเองค่ะคือเหมือนแบบนึกจากเบสของเราสองคนว่าเราอยากกินอะไร อยากขายอะไรอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็เหมือนช่วยกันคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ